เลย ฮะ บ๊ายบาย
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไปไหนกัน
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวกัน
บ๊ายบาย
ระวังระวังระวัง นั่งอยู่นะ
ตั้นเอียงไปลูก ตึ๊บ เอากอดกอดเอวพี่กอดเอวพี่
อยากกอดเอวเลย
เอาพี่ไป
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
พี่อย่าเลี้ยวแรงสิลูกน้องกอดเอวอยู่เดี๋ยวน้องตก ไม่ต้องไปบ่ายหรอกหนูกอดเอวไว้หนูกอดเอวไว้ หันมาทางนี้
ไปยังไง